ข้อ 13 นะครับ โจทย์บอกว่าขว้างลูกบอลออกไปด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีในทิศทำมุม 30 องศากับแนวราบ โดยตำแหน่งที่ขว้างอยู่สูงจากพื้น 20 เมตรนะครับ หาความเร็วของลูกบอลเมื่ออยู่สูงจากตำแหน่งที่ขว้าง 3 เมตรนะครับ ก็คือโจทย์บอกว่า เราเริ่มขว้างลูกบอลนะครับ ด้วยความเร็ว 20 เมตร per sec ทำมุม 30 องศากับแนวราบ โดยที่พื้นอันนี้สูงขึ้นมาอีก 20 เมตรนะครับ ถามหานะครับ ความเร็วของลูกบอลเมื่อสูงจากตำแหน่งที่ขว้าง 3 เมตรนะครับ ก็คือถามหาว่าเมื่อ sy เท่ากับ 3 เนี่ยนะครับ v เท่ากับเท่าไหร่นะครับ จากข้อมูลตรงนี้เรารู้ความเร็วต้นตามแนวแกน y นะครับ สามารถคำนวณได้จาก uy เท่ากับ u sin ซีตาก็คือ 20 sin 30 องศาก็คือ 10 เมตร per sec นะครับ แล้วก็จาก vy นะครับกำลังสองเท่ากับ uy กำลังสองบวกด้วย 2ay sy แทนค่า uy คือ 10 ay คือความเร่งในแนวดิ่งก็คือลบ 9.8 s ก็คือ 3 เมตรนะครับ เราจะได้ความเร็วตามแนวแกน y มีค่าเท่ากับ square root 10 ยกกำลังสองบวก 2 9.8 คูณ 3 ได้มามีค่าเท่ากับ 6.42 เมตร per sec นะครับ เสร็จแล้วความเร็วตามแนวแกน x ก็จะมีค่าเท่ากับความเร็วต้นตามแนวแกน x เท่ากับ u cosine ซีตา u คือ 20 แทนค่า cosine 30 องศาเข้าไปได้ 17.32 เมตร per sec ดังนั้นความเร็วของลูกบอลก็จะมีค่าเท่ากับ square root vx กำลังสองบวก Vy กำลังสอง เท่ากับ 6.42 ยกกำลังสองบวก 17.32 ยกกำลังสอง ได้ 18.47 เมตร per sec นะครับ โจทย์ถามต่อว่า ลูกบอลขึ้นไปได้สูงสุดเท่าไหร่ สูงสุดก็คือตำแหน่งที่ความเร็วตามแนวแกน y เป็น0นั่นเองนะครับ ถามว่า sy เท่ากับเท่าไหร่ จากสมการ vy กำลังสองเท่ากับ uy กำลังสองบวก 2a y sy แทน vy เท่ากับ0 uy รู้แล้วว่าเท่ากับ 10 นะครับ แทน a ด้วยลบ 9.8 sy นะครับ เราก็จะได้ sy มีค่าเท่ากับ 10กำลังสองหารด้วย 2คูณ 9.8 ก็จะมีค่าเท่ากับ 5.1 เมตรนะครับ สูงขึ้นไปจากจุดที่ขว้าง ข้อ 13.3 ถามว่าบอลจะไปได้ไกลที่สุดเท่าไหร่ในแนวราบนะครับ ก็จาก S นะ Sx เท่ากับ ux tx นะครับ